สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนมิถุนายน 2567 ให้ชาวลัคนาราศีธนูได้ฟังกันนะคะ เริ่มแรกขยับดาวก่อน กระทบเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าเรื่องนั้นให้ฟังก่อน ย่อๆ แล้วเราค่อยไปแยกสรุปการเงินการงานความรักสุขภาพกัน ลัคนาราศีธนูนะคะ เริ่มต้นวันที่ 2 มิถุนายน พระอังคารย้ายจากเรือนพันธุ เข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะ พระอังคารนะคะ ย้ายจากเรือนพันธุ เข้าสู่ภพเรือนปุตตะ พอพระอังคารเข้าไปเนี่ย พระอังคารเขาจะเป็นเจ้าเรือนวินาศ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะเป็นเกษตรค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เวลาที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรผลดีก็จะเกิดกับเจ้าชะตา ในแง่ของเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของช่วงระยะเวลานี้จะสนใจศึกษาค้นคว้าสิ่งต่างๆ ทันในเทคโนโลยีทันในความทันสมัย ระยะเวลานี้บางคนก็จะคบกับเด็กที่อายุน้อยกว่า บริวารในช่วงนี้ของเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่มักจะนำพา สิ่งต่างๆที่ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนทันสมัยเรียนรู้ปรับเปลี่ยนกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นคนที่เปิดรับโอกาสต่างๆเข้ามา ไม่สนใจว่าใครเป็น คนที่มาสอนเจ้าชะตาจะเป็นเด็กกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เจ้าชะตาไม่สนใจ เพราะว่าคุณเป็นคนหัวทันสมัยมากในระยะเวลานี้เปิดรับทุกอย่าง เอาเป็นว่าปุตตะเป็นเกษตรเนี่ยมีลูกลูกก็ดีเป็นที่เคารพรัก มีบริวารบริวารก็ดี ตัวเจ้าชะตาเองก็ชอบเด็กๆ และตัวเจ้าชะตาเองช่วงระยะเวลานี้ก็นิสัยเหมือนเด็ก เป็นที่รักเคารพของบุตรหลานบริวาร เป็นที่รักเคารพของลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ในส่วน ของตัวเจ้าชะตาเองด้วยดาวพระอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย มันจึงมีอีกแง่มุมหนึ่งที่จะต้องทำนายให้เจ้าชะตาได้ฟังเพื่อระวังตั้งรับ ในกรณีของเรือนวินาศมันส่งกระแสแรงกว่า แต่แอดว่ามันค่อนข้างยากนะ เพราะว่าดาวเนี่ยสถิตเข้าไปสถิตเป็นเกษตรในปุตตะวินาศมักจะทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ต้องถ่ายไว้ก่อนนะคะ อย่างกรณีเท่าวินาศปุตตะก็ช่วงระยะเวลานี้นะ ถ้าในทิศทางดีก็คือเจ้าชะตาจะมีโชคอย่างพิสดารนะคะ โชคจากบุตรหลานบริวาร โชคจากคนรัก หรือมีคนรักอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ย และพบเจอกันแล้วก็เกิดการที่เขาเรียกว่าคนรักคู่ครองเนี่ยประคับประคองแต่งงแต่งงานไปอยู่ด้วยกัน แล้วมันเป็นเรื่องที่พลิกผันมาก เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ในการพบเจอคนรักคนนี้ หรือ มันมีโอกาสที่ กรณีในส่วนของสิ่ง วินาศทิศทางที่ไม่ดีก็คือช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอยากมีบุตร พยายามแล้วพยายามอีกก็ต้องบอกว่าเกณฑ์ดาวถ้าวินาศส่งวินาศจะส่งผลในกรณีที่ดาวพระอังคารตั้งรับของคุณไม่ดีและดาวพระอังคารของคุณน่ะเป็นกรณีของ เขาเรียกว่า เป็นดาว พระอังคารของคุณน่ะเป็นดาวกาลีจรนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าบุตรบริวารทำให้เกิดทุกข์เครียดดื้อไม่ยอมเรียนหนังสือมีปัญหาหรือไปเล่นการพนันเนี่ยอันนี้ก็ต้องเตือนกันให้รู้หรือไม่งั้นบุตรบริวารก็มีปัญหาเรื่องความซ้ำซ้อนเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆที่แบบไปยุ่งกับลูกเขาเมียใครเนี่ยมันได้ตัวเจ้าชะตาด้วยได้ไหมก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันเพราะว่าดาว2กับดาว3คู่กันในเรือนปุตตะมันจะเรียกว่ารักคนอื่นเหมือนอย่างเด็กๆนะคะวินาศปุตตะรักคนอื่นเหมือนอย่างเด็กๆแล้วก็เป็นพวกแบบว่าเจ้าชู้มีเสน่ห์แต่ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกทางอ่ะเป็นแบบว่า มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมต้องบอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันกรณีแบบนี้คือบางทีก็ไปคบกับใครสักคนแล้วท้องก่อนแต่งหรือมีความสัมพันธ์ซับซ้อน เกินกว่าเหตุคือมันเกินกว่า2คนน่ะ นะคะไปเป็นกิ๊กไปเป็นชู้เขาหรือว่าเขาเข้ามาเป็นส่วนเป็นมือที่3ในชีวิตคู่ของคุณนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าแอดมองว่ามันยากมากนะที่ ฝ่ายวินาศเนี่ยจะเด่นขึ้นมากว่าฝ่ายปุตตะนะคะแต่ดังนี้ดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็ต้องบอกให้เจ้าตาระวังว่าเฮ้ยเราจะไม่ไปผิดทำนองคลองธรรมอะไรนะ เมื่อเจ้าตาไม่ไปผิดทำนองคลองธรรมด้านดีมันก็จะปรากฏมากกว่าด้านเสียนะคะตัวเจ้าตาก็ช่วงระยะเวลานี้ถ้ารู้สึกสนใจในเทคโนโลยีต่างๆเป็นคนทันสมัยนะคะเป็นครูสอนเด็กแล้วก็รู้สึกว่าเด็กเดี๋ยวขึ้นมากทุกคนค่อนข้างรักคุณครูแล้วสามารถที่จะมองเห็นช่องทางรายได้เกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆที่จะทำในช่วงปัจจุบันนี้แสดงว่าดาวพุธตะขึ้นมากกว่ารุนแรงมากกว่านะคะ หลังจากพระอังคารยกเข้ามานะคะ เจอกับพระจันทร์มหาอุดในเรือนปุตตะช่วงต้นเดือนท้ายเดือนเพราะพระจันทร์เดินเร็วแอดจะทำนายแค่ช่วงต้นเดือนท้ายเดือนพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงต้นเดือนท้ายเดือนอาจจะต้องระมัดระวังคนรักที่ไม่ใช่คนที่จดทะเบียนกันแล้วนะเป็นคนรักคู่ครองเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบุตรหลานบริวารเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงต้นเดือนท้ายเดือนด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระพุธเสริฐเดินเร็วเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่10มิถุนาก็คือพระพุธเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะคะ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในส่วนของคนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่คู่ครองคนรักค่อนข้าง มีผลประโยชน์แล้วก็ประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ และตัวเจ้าชะตาเนี่ยบางทีก็จะ บางคนยังไม่มีคู่ก็มีโอกาสพบคู่ที่เป็นคู่แท้คู่บุญวาสนาคู่ที่จะประคับประคองกันมีชีวิตและมีฐานะและเกิดความมั่นคง คู่ครองคนรักของเจ้าชะตาเนี่ยแต่งงานไปแล้วก็จะเป็นคู่ครองที่เหมาะสมนะคะ ไม่ได้ช่วยเหลือแค่ตัวเจ้าชะตาแต่จะอุปการะช่วยเหลือยาวๆไปถึง ครอบครัวของเจ้าชะตาด้วยนะคะ ทีนี้ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนนี้ นะคะ ก็ต้องบอกว่า บางคนยังไม่มีเรื่องของ บางคนคู่ครองคนรักก็ ต้องบอกว่าพากันทำอะไรบางอย่างเอกสารสัญญา ในช่วงระยะเวลานี้ร่วมกันทำงานร่วมกันนั่นแหละ เพราะว่าดาวพระพุธอีกเรือนหนึ่งของเขาคือเรือนกัมมะนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ของการทำงานร่วมกัน และเป็นไปในทิศทางที่ดี นะคะ ก็เจ้าชะตาก็มีความสุขในการทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็มีความขยันขันแข็งนะคะ แล้วก็ทิศทางของการทำงานร่วมกันหรือมีงานทำอยู่เป็นประจำไม่ขาดในช่วงระยะเวลานี้ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่ากรรมะปัตตานีเนี่ยทำงานร่วมกับคู่ ทำงานอยู่ในสถานเดียวกับคู่ หรือเป็นเจ้าของกิจการร่วมกับคู่ มีงานอยู่เสมอนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ งานต่างๆที่ทำเนี่ยต้องมีเอกสารสัญญา หรือไม่งั้นถ้าเจ้าตาไม่มีคู่ช่วงนี้ก็ทำงานร่วมกับเพศตรงข้าม หรือทำงานกับหุ้นส่วน บางคนแต่งงานอย่างที่แอดทำนายตอนเรื่องของการแต่งงาน ก็คือแต่งงานแล้วมีการงานทำ มีเขาเรียกว่า มีฐานะทางสังคมที่มันสง่าผ่าเผยตรงไปตรงมาในเรื่องของการทำงาน แต่ต้องบอกว่ารวมถึงนะคะ ก็ช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่งานต่างๆของเจ้าตาจะมีคู่แข่ง มีคู่ค้า มีคู่ขาย มีคู่คดี มีคู่ราวี มีคู่ศัตรู อยู่ด้วยเช่นกัน เพราะปัตตานีมันไม่จบแค่คู่ครองคนรักหุ้นส่วน มันไปที่คู่ค้าคู่คดีคู่ราวีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่พระพุธขยับเข้าแล้วพระศุกร์ก็จะยกเข้าสู่ราศีมิถุนเช่นกัน ศุกร์ตามมาตรงนี้นะคะ กลายเป็นคู่ ธาตุน้ำในเรือนนี้เข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยแม้ว่าด้านหนึ่งจะเป็นเจ้าเรือนอริ แต่อีกด้านหนึ่งเป็นกรรม เป็นลาภะซึ่งแอดก็ยังคงเตือนชาวลัคนาราศีธนูว่าช่วงระยะเวลานี้อย่าเจ้าเล่ห์ในเรื่องของความรักอย่านอกใจในเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นธนูหรือคู่ครองอย่าทำนะเพราะว่าพระศุกร์เนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีธนูพระศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนวินาศสำหรับคู่ครองคนรักของคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำมันเกิดการแต่งแยกมันเกิดการแตกแยกมันเกิดการแตกหักแล้วพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะมันเล็งลัคนามันเกิดกับเจ้าชะตาก็ได้หรือมันเกิดกับคู่ครองคนรักก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ปฏิบัติศีลให้มาก มีสติให้มากสำหรับคนมีคู่แล้วส่วนคนยังไม่มีคู่ก็ระมัดระวังเสน่ห์ร้ายเสน่ห์ร้อนระยะเวลานี้มันดึงคนเข้ามาและแน่นอนอ่ะมันดึงคนเข้ามาแล้วมันมีปัญหา เพราะปัญหามันเกิดเพราะดาวพระศุกร์คือเจ้าเรือนอาริดาวพระศุกร์คือเจ้าเรือนลาภะนะคะ มันเกิดแน่ปัญหาเกิดแน่ในทิศทางที่ไม่ดีปัญหาเกิดอย่างไรอาจจะทำนายให้ไว้จะได้ไม่เป็นกังวลว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างบางทีระยะเวลาปัญหาเกิดมันเพราะว่ามันมีอุปสรรคเพราะมันมีเรื่องของความเจ้าชู้ไม่ว่าใครก็ใครนั่นแหละในสองคนนี้มันมีเกณฑ์ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งระแวงแคลงใจนะคะหรือไม่อย่างนั้นการที่อริเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิแล้วเล็งดวงชะตาโอกาสอย่างมากที่จะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าจะทำให้ดีก็คือ ช่วงระยะเวลาเนี้ยอาจจะต้องแยกกันอยู่เป็นครั้งเป็นคราวเดินทางไปทำงานหรือเดินทางแยกย้ายกันไปทำงานนะคะ มันเกิดเรื่องความยุ่งยากเดือดร้อนมีปากเสียงมีเรื่องฟ้องร้องกับบริวารนะคะ ในส่วนดีล่ะ นะพูดส่วนเสียแล้วก็ต้องมีส่วนดีในส่วนนี้ก็คือลาภะ ลาภะก็คือช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาทำงานกับหุ้นส่วนทำงานกับคู่ครองคนรักคู่ครองขยันขันแข็งมีมานะภาคเพียรในการทำงานนะคะ ก็ เจ้าชะตาเนี่ยช่วงระยะเวลาเนี้ย ถ้าเกิดจะมีปัญหาเนี่ย สำหรับด้านลาภะให้ระมัดระวังปัญหากับลูกจ้าง นะคะ คนใช้คนอาศัยเนี่ย การเซ็นสัญญาอะไรต่างๆกับบริวารลูกน้องอะไรเงี้ยต้องชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะหลังจากพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนลาภะแล้วเจ้าเรือนสุภะหรือพระอาทิตย์ตามเข้ามาคราวนี้มีตำแหน่งเป็นราชาโชคค่อนข้างจะ เข้มแข็ง นะคะพอพระอาทิตย์เป็นราชาโชคในเรือนปัตตานีแสดงว่าสิ่งต่างๆที่แก้ไขกันมา ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่เราคุยกันมานะคะ ช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหรือเข้ามาไกล่เกลี่ยหรือทำให้เกิดความสำเร็จในอะไรบางอย่าง สุภาพปัตตานีหมายถึงเจ้าตาเนี่ย มีเรื่องของ การเขาเรียกว่าอะไรอะ การทำงาน ที่มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนและแบบ เป็นการสนับสนุนที่ เราจะเรียกว่ามากมายมหาศาลเนี่ย จะมีทั้งผู้ใหญ่จะมีทั้งเพศตรงข้ามหรือจะมีทั้งคู่ครองก็ได้แล้วแน่นอนว่าได้คู่สัญญาได้หุ้นส่วนคือมันดูดีไปหมดในเรื่องของการทำงานร่วมกันพอพระอาทิตย์เข้า นะคะเพราะสุภะเป็นเรื่องของความมั่นคงปัตตานีแปลว่าเรื่องของคนที่เข้ามาสนับสนุนในด้านธุรกิจร่วมกันลงทุนคู่สัญญาคู่ค้านะคะหรือแม้แต่คู่ศัตรูยังนำมาซึ่งความสำเร็จระยะเวลานี้มันเกิดการค้ามันเกิดการลงทุนมันเกิดคู่สัญญามันเกิดหุ้นส่วนที่ดีในการทำอะไรต่างๆที่ดีแล้วก็จะเกิดความสำเร็จจากการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะร่วมกับคู่หรือร่วมกับเพศตรงข้ามหรือร่วมกับหุ้นส่วนหรือร่วมกับผู้ใหญ่ต้องบอกว่าดีนะคะหรือมิฉะนั้นดาวอย่างนี้แปลว่า มันมีการแบ่งผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันกับผู้บังคับบัญชา ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องดีงามมันก็เลยมีเรื่องของการอุบอิบแบ่งกัน นะคะแต่อย่าลืมว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสู่ภะ เจ้าชะตา อาจจะมีปัญหาหลังจากการแบ่งกันมีการแบล็กเมล์อะไรเพราะฉะนั้นต้องมีหลักฐานมีอะไรที่มันมั่นคงไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นมา แบล็กเมล์เจ้าชะตา ช่วงจังหวะเนี้ย การเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์สินต่างๆนะคะให้ระมัดระวังถ้าเดินทางไกลถ้าไปต่างถิ่นต่างแดนถ้าไปพักในรีสอร์ทไปพักในที่ไหนต่างๆก็ตามให้ระมัดระวังหรือตั้งกล้องไว้นะเพราะว่ามันจะมีคนมาค้นทรัพย์สินมีคนระวังการถูกจี้ปล้นมีคน พยายามจะขโมยอะไรบางอย่างออกไปจากคุณนะคะ ระยะเวลานี้ ถ้าดาวพระอาทิตย์ของคุณเป็นกาลีจรแต่ว่ามันเป็นราชาโชคเนี่ย ถ้าที่ผ่านมาทำในเรื่องผิดกฎหมายมีเกณฑ์ของการหนีไปต่างถิ่นต่างแดนเพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของเจ้าหน้าที่ทั้งเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร นะคะเพราะฉะนั้นสุภลักษณ์สถิตภพเรือนปัตตานีจึงเป็นเรื่องของดวงแรงจริงๆเพราะในเรือนปัตตานีนั้นได้เป็นเกษตราธิบดีด้วยงั้นก็ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ทำไปในทิศทางที่ดี ต่อไปนะคะพระเกศยกเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระโอ้โหคิดมากในเรื่องของการเงินนะ คนที่มีพระเกศในเรือนนี้จะคิดมากในเรื่องของการเงิน ระแวงระวังในเรื่องของการเงินว่ามันจะมีพอใช้ไหมหรือมันมีเยอะเกินไปคนอื่นจะเห็นไหมว่าเรามีเยอะอะมันก็สอดคล้องแหละระวังไว้ก็ดีเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีคนมาขโมยทรัพย์สินหรือเบียดเบียนบีทาในเรื่องของการเงิน เจ้าชะตาบางครั้งนะคะ มีเงินพอประมาณอยู่แล้ว แต่บางคนก็มาบอกว่าเอามาลงทุนตรงนั้นตรงนี้แล้วจะประสบความสำเร็จหรือสร้างรายได้เยอะๆ บอกเลยว่าเกตอยู่ในเรือนกดุมภะจะเชื่อเขาทุกอย่าง ดังนั้นบอกเลยว่าอย่าเชื่อ ในสถานการณ์และเศรษฐกิจอย่างนี้ แทบจะไม่มีอะไรที่คุณจะลงทุนไปโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วประสบความสำเร็จ นะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยจริงๆแล้วพระเกตในภพเรือนนี้สามารถดลบันดาลให้เจ้าชะตาร่ำรวยได้ ถ้าใครมีหนี้สินมีภาระเนี่ย ด้วยดาวเกตที่เข้ามาอยู่ในภพเรือนเนี้ยก็จะบังเกิดโชคลาภและความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ได้ แต่ระมัดระวังไว้อย่างหนึ่งแอดเตือนไว้ด้วยความเป็นห่วงว่าระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกหรือถูกโกงนะคะ แล้วก็อย่าไปเชื่อใครๆเขาเสียหมด อย่างเช่นเป็นต้นว่าเขาเอาพระมาให้เช่า ถ้าเรามือไม่ถึงบอกเลยว่าคุณเจอแต่พระปลอมค่ะนะคะ ต่อไปดาวดวงสุดท้ายนะคะ ก็คือดาวพระพุธค่ะ ขยับเข้าสู่ภพเรือนมรณะ พุธเข้าสู่ภพเรือนมรณะ พุธเนี่ยมีตำแหน่งเป็นเจ้าเรือนการงาน และมีตำแหน่งเป็นเจ้าเรือนปัตตานี เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้คุณกับคู่ครองคนรักเนี่ย มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลต่างคนต่างอยู่หรือว่าต่างคนต่างเดินไปทางไปทำงาน เพราะปัตตานีมรณะแปลว่า มันเป็นช่วงระยะเวลาที่คู่ครองคนรักจะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางตลอดเวลาก็ได้ นะคะ และ2นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ มันก็มีเกณฑ์ของการไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับบริษัทชาวต่างชาติ ทำงานเกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คน เกี่ยวข้องกับพิธีสีดำ เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนา ทำงานเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ งานที่เจ้าอาตาจะจำเป็นจะต้องเดินทางจากถิ่นฐานบ้านเกิดไปนานเป็นระยะระยะหนึ่งอะ ที่เขาเรียกว่านานเลยอะหรือเป็นการงานที่ไปเกี่ยวข้องกับวิจัยค้นคว้างานสืบสวนงานลี้ลับงานเก่าแก่งานโบราณสถานโบราณวัตถุงานโหราศาสตร์งานวิญญาณงานพิธีกรรมอะไรพวกเนี้ยได้หมดเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนกรรมะด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ไปเกี่ยวพันกับการงานหลายอย่าง นะคะและเจ้าตาเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่ดาวพระพุธเข้าไปสู่ภพเรือนมรณะนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างฉลาดพอเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะอาจจะไปเกี่ยวพันกับพิธีกรรมโบราณหรืออะไรต่างๆรวมถึงเรื่องของมรดกพกห่ออะไรก็ได้นะคะแล้วด้วยความเป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ย แอดมองว่าการที่ดาวพุธสถิตในเรือนนี้บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเงินที่ได้รับส่วนแบ่งจากหุ้นส่วนจากมรดกจากเบี้ยบำนาญเบี้ยประกัน สิ่งของจากบรรพบุรุษหรือมีคู่ครองคนรักให้อะไรบางอย่างโดยเสน่หาก็ได้นะคะก็จะสามารถยืนยันได้ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันหมายถึงว่าเรือนมรณะมันเป็นเรือนการเงินของคู่ครองคนรักแล้วก็สามารถพูดได้ว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยคู่ครองคนรักก็แสวงหาขยันในเรื่องของการทำมาหากิน นะคะลักษณะของดาวก็ จะบอกว่าดาวมรณะนี่เขาก็ จะไปเกี่ยวพัน กับดาวเจ้าเรือนพันธุและก็เจ้าเรือนวินาศมันมีเกณฑ์ของการไปต่างแดนต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือดาวสุดท้ายในวันที่ 27 มิถุนายนส่วนเรื่องของการสรุปผล ในช่วงระยะเวลานี้ว่าดาวของตัวเองจะเป็นอย่างไรช่วงระยะเวลานี้แอดว่าชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะคะตัวตนของคุณเนี่ยคือพฤหัสยังอยู่ในเรือนอริก็คือขยันในเรื่องของกิจการการงานหรือบางทีเราจะเรียกว่าขยันหาเรื่องก็ได้ใครมาขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยเขาหมดช่วยอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยนะคะเจ้าชะตาชอบงานบริการระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นงานช่างฝีมืองานบริการงานบริหารได้หมดมีความอดทนค่อนข้างเป็นเลิศเพราะฉะนั้นเป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะตัวเจ้าชะตาเป็นนักดิ้นรนนักแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าตนุอยู่ในเรือนอริพันธุอยู่ในเรือนอรินี่ก็เป็นคนไม่กลัวศัตรูระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นก็ ไอ้เรื่องของช่วงระยะเวลานี้ต้องพบเจอกับการขัดแข้งขัดขาเนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไรนะคะในระยะเวลานี้ก็พุ่งเข้าชนเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ไม่สุขอยู่แล้วชอบอาสาชอบทำงานชอบตรงไปตรงมาและมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะถ้าเจ้าชะตาเป็นตำแหน่งหรืออาชีพที่แอดมินเอ่ยมาก็ต้องบอกว่าก็สามารถที่จะทำได้และประสบความสำเร็จเลยรวมถึงพวกที่เป็นจิตอาสาเป็นนักการเมืองนักกีฬานักมวยทหารตำรวจพวกเนี้ย ได้ดีหมดนะคะในช่วงนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานและการเงินบ้าง นะคะด้วยช่วงระยะเวลาเนี้ยพุธเดินอยู่2ตำแหน่งก็คือทั้งเจ้าเรือนปัตตานีและเรือนมรณะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะเป็นคนที่เข้ากับผู้ใหญ่ได้นะคะเพราะในเรือนปัตตานีก็เป็นเกษตรและในเรือนมรณะก็มีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นการงานหรือการเงินหรือโชคลาภหรือความสำเร็จต่างๆในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันได้นะคะจะสามารถที่จะทำงานต่างๆออกมาและประสบความสำเร็จผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะก็พฤหัสในเรือนอริเขาเรียกอริพินาศนะในเรือนนี้แล้วก็การงานก็ช่วงระยะเวลานี้แม้บางทีการงานต่างๆจะเป็นการงานที่เดินทางไกลหรือการงานที่แบบว่า ทำของคนอื่นอ่ะคนมันเป็นเหมือนกับต่อยอดในการทำงานของคนอื่นแต่มันแอดมองเห็นว่ามันเป็นทิศทางที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ ผู้ใหญ่ชอบในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็ต้องบอกว่า เงินทองก็มันพ่วงมากับเรื่องการงานรายได้ประจำก็ยังถือว่าดี แล้วเงินที่ได้จากแรงบันดาลใจในเรื่องของการหาเงินเพิ่มเติม ช่องทางเพิ่มเติมรายได้พิเศษมันมีอยู่ที่ว่าคุณจะหยิบจับและทำจริงจังหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่จะได้ลาภผลความสำเร็จตรงนั้นนะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยบางทีมันจะต้องหาคนที่เป็นผู้นำในเรื่องของการหาเงินนะ ไม่งั้นก็จะแบบเหมือนไม่กระตือรือร้นทั้งหลายทั้งปวงแอดอาจจะบอกว่า เข้ามาสู่ช่วงของความรักของความสัมพันธ์ลัคนาราศีธนูก็ยังคงเจ้าชู้อยู่นะคะ ยังคงเจ้าชู้อยู่ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ดาว64อยู่ในเรือนปัตตานิ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ มิเช่นนั้นเจ้าชะตาจะไปสานสัมพันธ์กับคนที่เขามีคู่แล้ว หรือเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนมีคู่แล้วแต่ไปสานสัมพันธ์กับคนอื่น มีปัญหาหนักเลยนะคะ มีปัญหาหนัก เพียงแต่ว่าดาวสุภะหรือว่าดาวราชาโชคเนี่ยก็เข้ามาประคับประคองอ่ะ ดังนั้นถึงบอกไง อย่าทำอะไรที่มันผิดทำนองคลองธรรม แล้วทุกๆอย่างเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จดังที่วางเป้าหมายไว้ โดยไม่ต้องไปคอยแก้ปัญหาให้มันยุ่งอีลุงตุงนางปัญหาอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ถึงแม้สิ่งที่แอดจะเตือนไป ก็ไม่ได้แปลว่าคู่ครองคนรักเขาจะมาจับผิดหรืออะไรคุณนะ บางทีคู่ครองคนรักในระยะเวลานี้กำลังเป็นบุคคลที่บ้าการทำงานและบ้าการทำเงินอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคู่ครองคนรักของชาวลัคนาและราศีธนูอยากจะตั้งหลักปักฐานสร้างบ้านสร้างเมือง คือเขาเรียกว่าพยายามที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการตั้งรกราก ทำให้บ้านมีความมั่นคง สร้างหลักปักฐานอะไรแบบนี้ อันนี้คือคู่ครองของคุณ แต่ถ้าคุณมัวแต่เจ้าชู้อยู่นี่ก็อาจจะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ราบรื่นนะคะ จนกระทั่งช่วงระยะเวลานี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่ไม่ได้สนใจคุณ ในกรณีที่คุณเจ้าชู้ก็อาจจะเจ้าชู้จนเขาไม่สนใจ หรือคุณเองช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่สนใจเขาสักเท่าไหร่ สิ่งที่ทำก็คือมุมานะบากบั่นในเรื่องของการทำงาน เพราะรู้สึกว่าช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ให้คุณดังนั้นจึงต้องเดินหน้าเต็มกำลัง อันนี้ก็เป็นไปได้ว่าจะหันหลังให้กันแต่ต่างคนต่างทำงานและอยู่ในบ้านเดียวกันต่อนั่นแหละ ไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะแยกย้ายอะไรออกไป ตัวเจ้าชะตานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นทิศทางที่ ความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยได้สนิทใกล้ชิดกันแบบเดิมนะคะ ส่วนคนยังไม่มีคู่ในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทั้งดาวศุกร์ทั้งดาวพุธเข้านะคะ ก็ต้องเรียกว่ามีใครสักคนเดินผ่านเข้ามาในหัวใจด้วยวิธีการผ่านเข้ามาในช่วงระยะเวลาที่คุณทำงาน สถานที่ที่คุณทำงานที่ไปพบเจอกันนะคะ บางคนในช่วงระยะเวลานี้พระพุธคือเจ้าเรือนปัตตานีแล้วก็เจ้าเรือนการงานก็ไปพบเจอกันที่เรื่องของงาน บางคนก็ลูกน้องนะคะ บางคนก็เพื่อนเก่า เอามาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าคบกันได้เลยไหมด้วยศุกร์ที่ตำแหน่งที่ แอดมองว่าช่วงระยะเวลานี้พระศุกร์ก็ตำแหน่งดีอยู่พระพุธก็ตำแหน่งดีไปเรื่อยๆนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเจ้าตาอาจจะมีคน คุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ยถูกใจหลายคนอะไรแบบเนี้ยค่ะ บางทีแอดว่ามันอาจจะต่อกันไม่ติดเพราะว่าเราไม่ได้ทุ่มเทเวลาให้ใครสักคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่า สำหรับแอดเนี่ยคนโสดที่ เลือกได้เร็วแล้วก็ปักหลักในการพิจารณากับอีกฝ่ายคือพูดคุยกับอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมักจะสมหวังแต่คนที่หลายๆมือจับปลาหลายๆมือเนี่ยมันอาจจะมองเห็นไม่ชัดจนสุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ปล่อยมือคุณไป ก็มีเหตุการณ์อย่างนั้นส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยแอดมองว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวกระดูกนะคะอารมณ์นะคะแล้วก็เรื่องของหูตาคอจมูกเรื่องของสายตา นะคะ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะจะต้องออกกำลังกายเยอะๆในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็นอนพักเยอะๆอย่าไปกังวลหรือเครียดในเรื่องของเงินทองให้มากนะถ้าเครียดมากก็ทำบัญชีให้มันรู้มันเลยต้องจ่ายเท่าไหร่ต้องรับเท่าไหร่จะได้ไม่ต้องมารบกวนกับเรื่องของการนอนหลับนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะขอให้ประสบความสำเร็จก้าวข้ามปัญหาต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ไปอย่างสวยงามนะคะแล้วก็มีพลังในเรื่องของการจะรับดาวราชาโชคนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการส่ง Super Thanks การแชร์คลิปแล้วก็การสมัครสมาชิกช่องด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ